นี่แหละคือเบื้องหลังของสวนเอื้อยเขยกับอันเอื้อยเฮานะ นี่ขนเมื่อปลูกแต่ละเทื่อปลูกช่วยหล้าน้อยปลูกช่วยแต่ละสิบต้นสามต้นก็คือนี่แหละคือเบื้องหลังเลยคุณ โอ้ my god เล่นบ่ พี เอฟ ซี เต็มเลยนะหลังบ้านจนยางบ่ได้ เสียดายแต่ว่าดินน้อยคันดินหลายนี่
รู้สึกว่าแซ่บขนาดเลยน้องมาหาแทน
ป้า
โคตรแซ่บ
เจ้าคมฮอดแดงเดือนละกิน บ้านลืมให้ พี เอฟ ซี เบิ่งอัน หยังก็
จริงเหรอ
ซีน
ประมาณชามหนึ่งเงาไปเลย
กินสามคน
เออว่ะเพิ่ม
สบายดีทุกคนสบายดีพี่ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาวห่างหายจากการลงคลิปมาเป็นเวลาสองมื้อปลายแล้ว พี เอฟ ซี นี่มื้อนี้มีไผ สงสัยบ่ว่าหล้าน้อยอยู่ไสก็คือจะบ่แม่นอยู่เฮือนเฮา พี เอฟ ซี บ่พูดเลย นี่ ตอนนี้เฮากะวาบมาอยู่ที่ทงกลาง <laughs> มาหาเอื้อยถึงที่เลยคิดฮอดเอื้อยตูบ่เมื่อบ้านกันเลยว่ามา <laughs> มาถึงที่เลยมาเพิ่นกะเอื้อยเลี้ยงดาดเนาะ พี เอฟ ซี นี้เฮาก็สิมาห้าง ตอนนี้เฮากะกำลังสิล้างผักนี่ มีเห็ดเข็มมีผักบัวละพา หอมมากเลย ใส่อันนั้น พี เอฟ ซี เอาใส่ดาดกินแซ่บแซ่บ หล้าน้อยสิมาเตรียมล้างผัก
พัน
ซีนแม่นเฮาอันสองไอ้น้องแม่น ซอยเรียบร้อยแล้ว
เออไปแล้วจะทายให้ไป ถ้วยสิ้นว่าหล้าน้อยจะกินหลายปานใด
แม่น คันจื้อบ่ได้จื้ออันบ่ผิดหั้นนะเทื่อนี้จะเป็น คลิปที่สองที่เฮามาถ่ายกินดาดเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเดือนเดือนไหนเนาะเดือนหกเดือนเจ็ดเนาะ
อู้เดือนห้า
บ่
เดือนเจ็ดวะ
หลังเดือนหกนะประมาณ
วะ
ในในช่วงนั้นแหละ
อืมอืม
เฮามากินตั้งแต่เดือนปีกายนี่ สิอุ้ยสิครบรอบปีแล้ว อันนี้ก็
เออ
ปีละเทื่อ <laughs> บอกความหมายว่าไม่กินอยู่พี่นะ
เออก็เดี๋ยว
มากินอยู่โทงกลางนะ
กำลังสิว่าว่ากินแบบปีละเทื่ออยู่ก็ยังอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
บอกความหมายว่ากินอยู่ที่ใดบ่ได้ว่าอยู่หันใด เดี๋ยวเขาล่างเทละแนวไปก่อน
ขนาดกินปีละเทื่อสิวะ เอฟ ซี สิวะ บ่แม่นบ่อนอื่นหล้าน้อยไปลอยกินบ่อนอื่นนำ
กินอยู่บ้านเด้ บ่ได้ขั้นปีหนึ่งกับน่าจะบ่ฮอดสิบเทื่อดอก อันตุ้ยหันบ่แม่นตุ้ยน้ำด่างน้ำหยังใดเมนูอื่นเด้ จังไหนเฮาสิพา พี เอฟ ซี ไปเบิ่งอัน หมาน้อย พี เอฟ ซี
เขาได้ทายาทอสูร
เป็นตาแพงขนาดเลยหมาไอ้ตูนะ บ่ได้ลงคลิปสองมื้อมีไผคิดฮอดบ่ หายมาวันนี้ก็คือหล้าน้อยมา เปิดคลิปอยู่บ่อนอื่น
เขาถ่ายมุมกว้างให้เพิ่นก็ได้วะ
มันกว้างอะไร
เออโอเคโอเคมุมนี้โอเคละได้ละ
ได้บ่ล่ะ แจ้งบ่ท่านบ่ซั่นก็ใต้ไฟสายก็ได้
แจ้ง เห็นเบิด ทุกอันทุกแนว
เห็นบ่ทุกอันทุกแนว
แม่นอันแนวหกๆอยู่แถวนั้นเห็นเบิด <laughs>
มุม มุมก็สิบ่คักเท่าอยู่บ้านเฮาดอกเนาะ แบบมุมแบบเป็นธรรมชาติแนมไปเห็นตัวเป็ดตัวไก่ตัวงัวมาฮ้องอีกอ่ะอีอ่ะอีอ่ะ
อืม อยู่นี่มีแต่ยุง กับกับแก้ เออเจ้าล่างแล้วถึงอันแซ่นั้นนำกัน
มาพี่ก็สิคิดฮอดอันเห็ดปวกกับ เอฟ ซี เอ้ย อ้าวเราว่าบ่เกิดจากเทื่อฝนตกเอาแท้เอาวะ ก็ยังบ่เกิด ยอมใจแฮง ไป เอฟ ซี เฮาขอตัวล้างผักกันเด้อบัดนั้นค่อยพบกันใหม่หลังจากที่ห้างทุกอย่างแล้ว เอฟ ซี
โอเค
นี่ เอฟ ซี ตัวหมาน้อย ก็สร้างขนาดเลย หมาเอื้อตูคนเลี้ยงอยู่พี่เกิดลูกสี่ตัวเอาให้คนละสองตัวยังสองตัว เอฟ ซี แต่สร้างเจ้าเตี้ยบ่นี่นะคือเจ้าเตี้ยแท้ดิแต่ว่าเจ้าเตี้ยลายขาวหลายก่อนเจ้าเตี้ยมาเกิดหวะฮะ เจ้าเตี้ยมาเกิดหวะ เมื่อเมื่อเมื่อเขาทักทายสบายดีแน่ เป็นตาสร้างขนาดหาก็ได้เดือนหนึ่งใช่สิ เดือนปลายบ่ ตุ้ยตุ้ย กำจนว่าเต็ม เอาหมอนั้นมาเนี่ยไอ้ตัวผู้นี้ผู้นี้หันซื้ออันนั้นอหย่างเกาะ ซื้อไปปลาย นะคะแท้ เอฟ ซี จ้าเอค่ะ จ้าเอ สบายดี เรามีชื่อว่า ผิงผิงนะจ๊ะนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย <laughs> แต่ช้างมีแขวแล้วเด้อนะ ผิงผิงมีแขวแล้ว ตัวแม่ พี เอฟ ซี เบื้องหน้าเพิ่นนะเป็นตาสร้างขนาด อืมตะขั้นดิ มา พี เอฟ ซี ตอนนี้เราก็ห่างเรียบร้อยแล้วมาเริ่มกินกันเลย ครบรอบปีหนึ่ง ปีอันที่มากินอยู่นี่ ตอนนั้นแม่เขากินอยู่หน้าบ้าน อืม พันไว้ดูเขาแซ่บ หวังว่าจะออกแล้วยัง เจ้าเห็นยัง
ให้ควันน้ำระบาย
อ๋อเปิดแล้วเหรอ
อืม รู้สึกว่าแซ่บขนาดเลยน้องมาหาแทน
ป้า
โคตรแซ่บ
เจ้าคมหอบอย่างเดือนละกิน บ้าลืมให้ พี เอฟ ซี เบิ่งอัน ยังก็
จริงเหรอ
ซีน
ประมาณชามหนึ่งเงาไปเลย
กินสามคน
เขาเอื้อมมาเพิ่ม
เพิ่มน้ำหนักให้ตัวเอง
กินแบบเลยอีกแล้ว หมูกระทะ
แม่กับพ่อเพิ่นอยู่สองคน โทรมาแล้ว พี เอฟ ซี คิดฮอดลูกเพิ่นว่า
หมูกระทะ นอนเด้อ
เลิกอีหลีอะตอนนี้หั่น จักโมงไอ้ตู่
อืม เก้าโมงไทยวัน
เก้าแล้วติเก้าโมงปลายแล้วติบ่
นอนฮอด
ฮอดแล้ว เก้าโมงปลาย
อืมปล่อยคลิป
ปลายสิบนาที
ลองผักดอกเข้าไปได้หรอ
เขาเอาบัวท้าเขาแบบนึง
ทำไม
แต่ว่าน้ำบ่มีอยู่ดาดเนาะเอาละฮะ
อืมบอกใช่ไหม
ใส่ได้ปะ
แม่งก็เริ่มเอาไว้กิน
ว้าว กินดาให้เพิ่มน้ำหนักประมาณสองโล ป้าผักดอง เป็นอย่างเพิ่นค่อยเอิ้นผักดองทั้งๆที่บ่ได้เอาดอกผักอันมาดองอะนะ
เขาปรุงน้ำส้มแล้วเขาก็ใส่
<laughs> ไอ้ตู้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นดองมีแครอทแล้วก็บักแตง กระเทียม
กระเทียม
ซีมเพิ่นว่าบ่ซีมละพลาดเพิ่นว่าตักใส่ใส่เนาะ ใส่นี่ก็ได้ปะ
ได้
เอาหยิบใส่คำพันมันคือสิแซ่บ เดี๋ยวขอลองพันคำหนึ่งก่อน แบบคำใหญ่ๆเลย คือว่าเป็นเงียบๆเนาะ เป็นน้ำมันบ่มีเสียงอัน บ่แต่ เสียงเป็ดเสียงไก่เสียงงัวเนาะ <laughs> มากินอยู่พี่
กินดิบเหรอ กินดิบเหรอ
ไม่แล้ว ตัวนี้เอาออกแล้วกินแล้ว
ได้แล้วน่ะล่ะเอาไปเลย
กินได้ปะ
อืมอืมเคี่ยวกัน ได้แล้ว
ได้ยังได้ทานมันยังบ่ได้พอละ
มันสุกเปลือยละเดี
พอละอย่ารส
กูเป็นว่าเอาอ่ะ
มาหล้าน้อยสิเฮ็ดคำบักใหญ่ได้อยู่หวะ
เอาหน้าเตาแล้ววะเอาสิ้นใจแล้วจึงเอาเนาะ
เอาไว้ใส่น้ำหลังก็ได้บ่ยากเอาแบบใหม่ๆก่อนป้า
เอาแบบใหม่ๆ
บ่นี่นะต้องแชวเขานั่นแหละ
แจ่วเพิ่นบ่ได้ใส่มังงาวอ่ะนี่ส่งมังงาอยู่
บ่เป็นหยัง
เป็นน้อยๆก่อนเออ
อืม
มันเป็นรสชาติแจ่วบ่บ่
ก็บัว
ใหญ่โพด
ป้าคือคำว่าไงอืม
มันก็สิบ่ตุ้ยอะไรดอกเพราะว่าเรากินมันก็มีผักแน่นะเราบ่ได้กินในตอนละละ
ครับ อันไหนก็
เรากินเราก็มีผักนำเด้เราบ่ได้มีแต่ตอนละละบ่ตุ้ยหลายดอกตุ้ยห้าสิบ
บ่ตุ้ยหลายดอกแต่ว่าเบิ่งหุ่นปัจจุบันนี่ด้วย
ตุ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เจ้าได้ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยไก่แล้ว
แต่ว่าข้อยอยากรู้
หกสิบสองเกือบถึก
เว้าบาปค่ะยังบ่ฮอดหลังหกเด้อ
ก็เพื่อคำแดงกับมันกวนยากเหรอ
Oh my god เวลาผ่านไปจากชั่วโมงแล้วหล้าน้อยยังนั่งอยู่ เปลี่ยนหน้าเตาที่สองแล้ว พี เอฟ ซี <laughs> นี่ ซี้นที่เราเอามาดามมื้อนี้ก็จะเป็นซี้นนม นมหมูบ่แม่นซี้นนมหมู
คนสามชั้นมันมี
อืม อร่อย เพิ่มไขมันหน้าท้อง
เพิ่มสั้น
อืม
มันจะเป็นคนสั้นสูงเลย
โดนกินเท่านึงแค่มีเครื่องดื่มมาจิบคือสิคักเนาะหมายถึงเป๊ปซี่
เจ้ากูซื้อมา
ลืม มันบ่ได้อ่านข้อความเจ้ามื้ออื่นหล้าน้อยก็กลับบ้านแต่เช้า มาตอนแลงเพื่อมากินดาด แล้วก็กลับมื้ออื่นตอนเช้า กับคิดฮอดอั่นคิดฮอดเห็ดปวก อืม น้ำแจ่วไอ้ตู่เฮ็ดแซ่บแซ่บ กินน้ำแจ่วฝีมือเอื้อยนี่ต้องแซ่บอ่ะ
อืม
เบิดแล้ววะ
อืม
ยอมาให้หน่อยดู
พี่ตักให้ปะ
อยู่ในอยู่ในตู้เย็นมีจากตุก บดดักเสือมาอ้าง
ได้ใส่อีกวะ อืม คนๆกันนะ
บอให้ให้ซีเบิ่ง ตุกแจ่ว คนละตุกกับตัวอยู่บ้านนั่นนี่
บ้าน เออยังอยู่อีกปะ
อืม ป้าเบิ่งเนื้อเจียวนะ มันจะแซ่บขนาด แบบความเข้มข้นนะอยู่ดีหมดเลย มีปลาแดกบ่ ให้ปลาแดกเจียวอันนั้นเนาะ มันบ่ อยากให้แซ่บต้องใส่งาไปนำ
เปลืองเจ้าอันต่างหาก
เจียวอันนั้นเด้
จะจุ่ม
เจียวจุ่ม
จะหมักนัด โอ้ย หัว
คำนี้ป้อน พี เอฟ ซี
ย่ำอัน
อุ้ยตาย
กระเทียม
แล้วเป็นอย่างจาม
อืม ขึ้นดัง
ป้า พี เอฟ ซี น้ำเจล
จินดาดพันเราต้องได้พันน้ำแซ่บ เครื่องเคียง
พันนะ
ผักดองใส่
อืม
อุ้ย
ไม่ละเอาไหม
โอ้เกือบ
เอาไปไหม
โอ้ตอนใหม่ๆนี่ให้เอื้อยเนาะ
บอกค่อยกินอันนี้ค่อยกินแต่จุ่ม บ่แม่นแล้วนั้น
แม่นแนวไหน
เนื้อคลิปคักขนาดเลย
เห็นหยังก็อยากได้ของหมู่เบิด
เอ้า บอกแค่ว่าคักซื่อๆบ่ได้อยากได้
คิดในใจเลยอืมคักเว้ยอยากได้เด้
น่าจะถุงไว้มื้ออื่น มื้ออื่นสิตื่นเช้าๆก่อนไอ้ตู มารอเก็บเอาเครื่องครัว
สุกี้ฟังซะเอื้อยเลย
เห็น เห็นมันคักดี อันนี้เจ้ามีสองอันจะแบ่งกันอันนึง ถ้วยใหญ่ๆนี่อยู่เฮือนข่อยบ่ได้มี ก็สิขอใบหนึ่ง
เขามีสามใบ
เออก็ขอใบหนึ่ง ความมันใหญ่เบิ่งหน้าเฮาหั่นน่ะใหญ่แล้วเดะแต่ว่าถ้วยนี่ก็คือแบบ แม่นหยังแม่นหยังลูก <laughs> คือเอิ้นว่าแม่นะเมื่อกี้น่ะได้ยินบ่
อืม
ลูกเอิ้นล่ะ ลูกนก มื้ออื่นตื่นแต่เช้าพา พี เอฟ ซี เลาะบรรยากาศเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่แถวบ้าน แถวบ้านโคงกาลองเบิ่งสิเป็นแนวใดบ่ได้
โอ้ยก็ได้ซะบ่
สละน้ำเบิดเลยตุ
ต้องกินก็ได้
อันนี้เอามาไหมพอไหนมันแห้งแล้วนี่ทนขนาดไว้สองไอ้น้องนี่อ้ายเหยก็คืออิ่มละยังแต่สองไอ้น้องนี่แหละอยู่นำกันนี่
แข่งกันเป็นคนตั้งสูง
อืมอยู่นำกันสองคนก็จักสิล้มนำกันบ่จักสิล้มละภาพบรรยากาศตอนเช้าอยู่บ้านอ้ายเขย พี เอฟ ซี ตื่นเช้ามา หล้าน้อยบ่ฮู้เมื่อเลย เมื่อคืนนี้ว่าฝนตก น่าจะแห้งเติบเบิ่งแถวนี้จะเป็นซุ่มเลย แต่ว่าบ่เห็นน้ำหงคือบ้านเราฝนตกมาระบายไปเลย พอโทรมาโอ้น้ำบักฝนตกบักแห้ง พี เอฟ ซี อยู่อันบ้านไผ่ล้อมนะน้ำหงเพิ่นว่านี่เบิ่งซุ่มป้าต้นบักนาว แนวเดียวกับอันต้นอยู่หลังบ้านเราแหละ เพราะว่าการไปแต่พี่ ต้นเดียวก็พอเลยนะ พี เอฟ ซี ปลูกต้นเดียวพอเลยนี่ภาพบรรยากาศ ตัวหมา สามสหาย ลายให้กันเลย เปื้อนเบิดหน้าบ้านนะไอ้เพิ่นตัวหมามันปล่อยเขาเฮือนเฮ้ยอย่าเห่ากันไหมอันนี้เป็นอ้ายมูเท่าช็อกเกอร์ค่ะผู้ใส่อันนั้นหันไปเฮ็ดหมันมื้อวันนั่นเสาร์ช็อกเกอร์ อันนี้เป็นเอื้อยสองสุกี้โอ้ยบ่แม่นพี่ อันนี้ช็อกเกอร์ อันนี้สุกี้ อันนี้ซูก้าซูก้าไปเฮ็ดหมันมา เปื้อนเบิดแล้วขึ้นไปเอาขึ้นไป ลายคือกันเลยดำขาว แล้วก็มีหมาน้อยสองตัวลูกของผู้นั้น แต่ว่าต่อไปเราจะบ่ได้มีลูกแล้ว <laughs> เพราะว่าทำหมันแล้ว เกิดสี่ตัว พี เอฟ ซี แต่ว่าอัน เอาให้คนสองตัวละยังสองแล้วน้อยสิเอาตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือจะเป็น อ่า ต้นอีหยังก็เพิ่นเอิ้นนะอ้ายเคยเพิ่นการไว้บักหลายขนเมื่อไผล้อมเนี่ยแหละได้นี่ <coughs> แต่กี้น่ะเบี้ยไม้น่ะเต็มเบิดเลยแถวนี้ แต่ว่า อันขนเมื่อแล้วหลายรถเพิ่นได้พอละ ก็จะมีบักมอน มีเกือบทุกอย่างคือกันเลย มีต้นกระถินไว้กินกับตำมะฮุ่งพร้อม วิว เออซอกหากินบักมอนที่มันสุกบ่มี โอ้ยเราหาก็สิเริ่มเป็นเว้ยดิ อยู่หลังบ้านก็มีต้นไม้ มีใครอยากดูไหม ต้นไม้ทั้งนั้นเลย ว้าสาวสะอ่อนเด้ ความว่ามักกันปลูกต้นไม้ พี เอฟ ซี นี่แหละ ที่ พี เอฟ ซี เห็นนั่นเป็นสวนใหญ่ๆเห็นก็คือ <laughs> นี่แหละคือเบื้องหลัง <laughs> นี่คือเบื้องหลัง ตะกี้หลายกว่านี้ บอกได้เลยว่าตะกี้หลายกว่านี้ ว่าแถวเฮือนรถนี่ก็ย้ายมาหมดเลย ตะกี้ตัวนี้เป็นเฮือนรถแต่จอดบ่ได้ละ แบบว่า นี่แหละคือเบื้องหลังของสวนเอื้อยเขยกับอันเอื้อยเฮานะ นี่ขนเมื่อปลูกแต่ละเทื่อปลูกสวยละน้อยปลูกสวยแต่ละสิบต้นสามต้นก็คือนี่แหละคือเบื้องหลังเลยคุณ โอ้ my god เล่นบ่ พี เอฟ ซี เต็มเล่นหน้าหลังบ้านจนยางบ่ได้ เสียดายแต่ว่าดินน้อยคันดินหลายนี่ ปลูกทุกอย่างนะปานนั้นก็มีทุกอย่างนี่ยานางที่แบบเอาไว้ยองแกงหน่อไม้ก็มี บ่มีแต่ก่อหน่อไม้นะ <laughs> หอมแหมเอ้ยกระปูอยู่ในพุ่นแต่ว่าเข้าไปบ่ได้ ซูมให้ พี เอฟ ซี เบิ่งอยู่ในอยู่ในก็จะมีต้นสลิงปิงหลาน้อยมักไปกินตลอดช่วงมาเรียน ต้นกล้วย ต้นบักนาวบักขี้หูดโอ้มีครบกระทัน ครบจบในบ้านหลังเดียว ภาพบรรยากาศฝนตกโอ้ยอากาศดีขนาดเลย แถวในเมือง โดนๆละน้อยก็มาเทื่อ กระแจเพราะในไข่ออกบ่ได้ละ ตรงกันข้ามนี่ก็จะเป็นอัน มณีสปา พี เอฟ ซี แถวในเมืองก็จะเห็นแต่รถใหญ่เลยนั่นแหละ <laughs> บ่คือบ้านเราเห็นแต่ตัวงัวแต่ควาย น้องๆก็เราไปโรงเรียนโอ้ยบ่เห่าเพิ่นเลยลูก บ่เห่าบ่เห่าเอ้ยอ้าย